ขอขออนุญาต
ครับเมื่อวาน
ได้ได้ถามน้องแล้วน้องยอมรับแล้วครับ
คือนั่นก็เป็นสิ่งที่น้องบอกผมทุกวันนี้ผมก็ยังยืนยันว่าครอบครัวเราก็ขอโทษครับ ขอโทษในสิ่งที่เกิดขึ้น
คุณพ่อก็ยืนยันว่าน้อง
ก็ยืนยันว่าเป็นคำพูดเมื่อวานอยู่ใช่ไหมครับ
ก็น้องเป็นคนบอกผมอย่างนั้นนะครับแล้วครับ แล้วก็ เราก็มีความเสียใจแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็ รู้สึก เบาใจขึ้นนิดนึงเนื่องจากว่า ผลตรวจที่ออกมาเนี่ย ก็ ไม่ได้พบ สิ่งเสพติดแต่อย่างใด
เป็นการตรวจตั้งแต่วันที่เท่าไหร่คะคุณพ่อ
เป็นการตรวจตั้งแต่ ผมจำไม่ได้ละ วันวันอ่ะ
แสดงว่าก่อนจะมีรูปออกมาเหรอคะ
เออ
เพราะว่าในเอกสารเหมือน
ครับ
นิดนี่ครับ
ครับ เพราะว่าเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยตอนที่ ผมทราบเรื่องแรกๆเนี่ย ก็ ให้น้องไปตรวจ ให้น้องไปตรวจแต่ที่ไม่ได้บอกเมื่อวานนี้เนื่องจากว่า ผมเนี่ยไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญผมก็ไม่รู้ว่า มันจะมีหรือไม่มี ก็เลย พอดีท่านทางท่านพงศพัฒน์เนี่ยก็ประสานเข้ามา ก็เลยก็ให้ทางท่านพงศพัฒน์เนี่ยเป็นคนชี้แจงเองจะกระจ่างกว่า
คือคุณพ่อทราบทราบเรื่องก่อนที่จะมีภาพหลุดออกมาแล้วใช่ไหมคะ
คือจริงๆเนี่ย มันมีระแคะระคายครับ
ค่ะ
แสดงว่าภาพนั้นเป็นภาพที่
เกิดขึ้นจริง
เกิดขึ้นจริง แต่ตอนนี้คือผลตรวจไม่มีแล้ว
ผลตรวจนะไม่มีครับ
ค่ะแล้วถามถึงความตั้งใจของคุณพ่อหน่อยค่ะที่ออกมายอมรับความจริงซึ่งสังคมชื่นชมตรงนี้การกระทำตรงนี้ค่ะ
ก็ผมสอนลูกตลอดนะครับ ในครอบครัวเราเนี่ยนะครับคือ เราโกหกทุกๆคนได้แต่เราไม่สามารถโกหกตัวเองได้
ค่ะ
หลังจากนี้ที่คุณพ่อบอกว่าพักงานน้องคือจะมีอะไรเพิ่มเติมจากนี้ไหมคะ ตัดสินใจหรือยังว่าจะทำยังไงกับครอบครัวเพิ่มเติมคะ
ก็ยังคุยกันอยู่ครับ
ยังคงพักงานเหมือนเดิมไหมคะ
ก็เหมือนเดิมครับ
อันนี้บอกได้บอกทางน้องหรือยังคะว่าคุณพ่อตัดสินใจอย่างนี้
ทราบครับ
แล้วต้นตอของภาพนี้ทราบคือเขามาจากไหน
ไม่ทราบครับ
ได้มีสอบถามเพิ่มเติมไหมคะว่าน้องมีการซื้อมาจากไหนอะไรยังไงคะ
เอ่อไม่ได้ถามครับเพราะว่า เพราะว่าผมว่ามันไม่น่าจะ มันไม่น่าจะจะพูดถึงอ่ะไม่น่าจะพูดถึงอีกแล้ว
ได้พูดคุยกับน้องที่อยู่ในภาพข้างๆกับน้องปันปันไหมครับ
ไม่ได้พูดครับ
เหตุการณ์นี้ก็เหมือนกันส่งผลกระทบกับครอบครัวหนักเหมือนกันค่ะ
ก็หนักมากครับ
สภาพจิตใจตอนนี้ ดีขึ้นไหมคะเบาขึ้นไหมคะ
ก็เบาไปนิดนึงอะครับ คือ คือก็พิสูจน์มาแล้วว่าไม่ได้มีสารเสพติด
คุณพ่อทราบไหมคะว่าก่อนหน้านี้มีการเสนอขายภาพหลุดมา
ห้าหมื่นบาท
ราคาแสนหนึ่ง
ไม่ทราบถ้าทราบผมก็ซื้อหมดแหละครับถ้าใครเป็นพ่ออย่างผมก็ต้องซื้อหมดแหละครับ
ทางครอบครัวมีมาตรการอะไรกับน้องไหมคะ ที่ตอนนี้จะออกมา
ก็ น้องก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นนะครับ
จะมีการห้ามนู่นห้ามนี่อะไรเพิ่มมากขึ้นไหมคะ
ทุกวันก็ห้ามอยู่แล้วนะครับ
จะมีพวกประมาณ
ปกติเนี่ยไม่เคยไม่เคยไม่เคยปล่อยอยู่แล้ว
จะคุมถึงขั้นคุมประพฤติน้องอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ก็ถ้าผลพิสูจน์ออกมาว่าเขาไม่ได้ผิดอะไรจะต้องไปคุมประพฤติทำไมล่ะครับแค่นี้ผมว่า
ท่านมาแล้วนะคะ
โอเค
ขอบ